ค่ะ น้องๆ LAST IDOL นะคะ วันนี้เป็นตัวแทนมาทั้งหมด เจ็ด คนเลยสดใสมากๆ นี่บอกน้องๆว่าน้องๆทำยังไงให้สดใสตั้งแต่เช้ากันได้ขนาดนี้ตื่นกันตั้งแต่กี่โมง ตีห้าเนาะตื่นมาแต่งตรงแต่งตัวเนาะอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวกันก่อนเลยทีละคนนะคะ
ค่ะเดี๋ยวแนะนำ
เดี๋ยวนะวงก่อน
อ่ะ
ได้ค่ะเจเนาะ สวัสดีค่ะ พวกเรา LAST IDOL
อ่า
สวัสดีค่ะ พิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ จีจี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เก๋ค่ะ มั่นมุกค่ะ ต้นน้ำค่ะ ขนมหวานค่ะ
รันมาค่ะ สายฝนค่ะไม่ใช่
มาแปดเหรอคะวันนี้
ขอบคุณน้อง นะน้องๆสดใสน่ารักมากๆ แล้วก็แบบไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบว่าเราก็สร้างความสนุกสนานความสดใสแบบนี้ให้กับวงการไอดอลในเมืองไทยของเรามาได้กี่ปีละสองสองปีแล้วเนาะตั้งแต่เดบิวต์มาเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้คืออย่างที่เราทราบกันก็คือต้องผ่านโอ้โหหลายขั้นตอนเลยกว่าจะมาเป็นพวกเรา LAST IDOL ในวันนี้ได้ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนเนาะแล้วก็วันนี้ค่ะก็เรียกว่าเป็นการเดินทางที่แบบงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลาเนาะ
เป็นยังไงใจหาย
อะไรยังไง
ก็ใจหายมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าพวกเราเองก็อยู่กันมา ถ้าเกิดนับตอนที่แข่งขันในรายการเนาะ ก็เกือบจะ สาม ปีแล้ว รู้สึกว่าผูกพันกับทั้งตัว member เองด้วย แล้วก็แฟนคลับทุกคนที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดด้วยค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปมันก็ยังไม่ใช่จุดจบนะคะ เราเองก็ยังสามารถที่จะพบเจอกันได้ในเส้นทางต่อไปในอนาคตของน้อง ๆ ทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะ งั้นอยากจะให้แต่ละคนพูดถึงความประทับใจในตลอดระยะเวลาที่เป็น LAST IDOL มาเป็นยังไงบ้าง ทีละคน
ก็รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ รู้สึกว่าเหมือนเราเหมือนมีครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งขึ้นมา ก็คือมันไม่ใช่แค่แบบเป็นเพื่อนที่ร่วมทำงานแต่เหมือนแบบเป็นเพื่อนสนิทแบบกันจริง ๆ เลยค่ะ ก็รักมากนะ
เฮ้ยแล้วแฟนๆอะแฟนๆอะ
รักแฟนๆมากๆเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เหมือนอย่างที่พิมพ์บอกเลยก็คือแบบว่าจริง ๆ เรามีเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า LAST IDOL Family ด้วยหนูรู้สึกว่ามันเป็น Family จริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามากมายเลย ไม่ว่าจะกับทั้งเพื่อนๆในวงเองหรือกับตัวแฟนคลับเองเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกไม่เคยรู้สึกแบบผิดหวังเลยที่แบบว่าเลือกมาอยู่วง LAST IDOL อะไรเงี้ยค่ะก็แบบดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับเกดนะคะรู้สึกว่าอ่าการที่ได้มาอยู่ที่นี่เนี่ยมันทำให้เรารู้รู้จักการแบบว่าให้กำลังใจคนอื่น แล้วก็การรับกำลังใจจากคนอื่นด้วยแบบเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเสียใจหรือเราท้ออะไรเงี้ยเราก็จะมีเพื่อนๆในวงคอยช่วยเหลือเรา แล้วก็คอยให้ความคอยให้แบบเขาเรียกว่าไงอะ
กำลังใจ
ให้ใช่คอยให้กำลังใจแล้วก็แบบว่าอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ ไม่ว่าเราจะแบบมีความสุข หรือว่ามีความทุกข์เราก็จะกอดกันไปอย่างนี้ตลอดไป
เอ้ย
หวังว่าจะไม่มีน้ำตาในวันนี้ <laughs>
ไม่มี
ค่ะก็สำหรับม่านมุกนะคะม่านมุกเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบไอดอลมากๆ แล้วก็เดินทางตามเส้นทางไอดอลเนี่ยมานานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า LAST IDOL เนี่ยเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญ เป็นหนึ่งความทรงจำที่ดีมาก แล้วก็เหมือนกับเป็นครอบครัวของเราจริง ๆ เหมือนได้มีน้อง เหมือนได้แบบมีลูกจริง ๆ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราดูแลกันเป็นครอบครัวค่ะ แล้วก็แฟนคลับของเราด้วยทุกคนน่ารักมากๆ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาเป็นความทรงจำที่ดี แล้วก็หวังว่าความสัมพันธ์ของเราเนาะก็ยังคงอยู่ต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้เข้ามาเป็น LAST IDOL Family นะคะ เราผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความยากลำบาก แล้วก็ผ่านรอยยิ้มด้วยกันมาเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้เรามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าสามารถย้อนเวลากลับไปได้ ก็ยังจะขอเลือกที่จะมาเป็น LAST IDOL ใหม่ค่ะ
พูดเก่งกันจริง ๆ นะเด็กๆอ่ะเออ
จะบอกว่าพวกเราหลาย ๆ คนเริ่มต้นจากศูนย์เลยค่ะ โดยเฉพาะหนูก็เหมือนกัน แบบว่าก็ได้ผ่านการฝึกซ้อมร้องซ้อมเต้นมาอย่างหนักหน่วงค่ะ ก็มีทั้งแบบรอยยิ้มความสุขแล้วก็น้ำตาหยาดเหงื่อทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าที่หนูได้เห็นแล้วก็ได้ได้ใช้เวลาร่วมกันกับทุกคนก็คือหนูได้มิตรภาพได้ครอบครัวกลับไป รู้สึกว่ามันคุ้มมาก ๆ แล้วรู้สึกว่าทุกคนสวยขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ
อันนี้แหละ อันนี้แหละสำคัญนะ
แล้วก็ได้เติบโตขึ้นเยอะมากรู้สึกว่าภูมิใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็รักทุกคนนะคะ
อ่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับรันมานะคะ คือหนูเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นที่แรกเลยที่แบบว่าความฝันหนูเนี่ยมันเป็นจริงที่นี่นะคะ ก็ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยแบบว่าอาจจะเจอแบบเรื่องลำบากยากเย็นอะไรนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่แบบดีมากเป็นช่วงหนึ่งที่แบบว่าดีที่สุดในชีวิตที่เคยเกิดขึ้นกับหนูเลยแบบได้มาเจอเพื่อนๆได้มาเจอแฟนคลับที่น่ารักนะคะ บอกเลยว่าแบบว่ารักทุกคนมากๆเลยค่ะ
และเชื่อเลยว่า สอง ซิงเกิลสุดท้ายที่เราจะทิ้งทวนก็เป็นความตั้งใจมากๆของน้องๆทุกคนด้วยนะอ่ะพูดถึง สอง ซิงเกิลสุดท้ายนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่เราพูดไปมันก็คือการที่เราเนี่ยอยากที่จะส่งมอบบทเพลงให้กับแฟนๆนะคะเป็นของขวัญก่อนที่เราจะจากลากันเนาะสำหรับเพลงแรกนะคะเป็นเพลงหลักของซิงเกิลเราเลยก็คือเพลง LAST GAME หรือว่าเกมสุดท้ายไม่มีจริงค่ะ ซึ่งเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงให้กำลังใจนี่แหละที่จะบอกทุกคนว่าไม่มีใครหรอกค่ะบนโลกนี้ที่จะแพ้ไปตลอด เพราะว่าเมื่อเราแพ้เราก็แค่ลุกขึ้นมาต่อสู้ใหม่ เพราะว่าโอกาสนะคะมันยังมีให้กับคนที่แบบไม่ยอมแพ้เสมอ เพราะฉะนั้นนะคะก็หวังว่าใครที่ได้ฟังเพลงนี้จะได้รับกำลังใจกลับไปด้วยค่ะ
แล้วมีเพลงด้วยใช่ไหมฮะ
มีอีกเพลงหนึ่งด้วยค่ะ ชื่อว่า ลาลา LAST IDOL ค่ะ ก็เป็นชื่อวงของเราเลย เป็นเสมือนความรู้สึกจากข้างในของพวกเราอยากส่งต่อไปให้แฟนๆทุกคนค่ะ ถึงแม้สิ่งนี้จะเป็นสิ่งสุดท้ายของพวกเรานะคะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีกค่ะ ก็แค่ยังมีทุกคนอยู่ข้างๆเรา ความฝันของเราก็จะไม่มีวัน หายไปแน่นอนค่ะ
นี่โอ้
ค่ะ
ไม่แต่พูดถึงแบบ
ตบมือ
มันเป็นสองเพลงที่แบบเหมือนว่าเอ้ยเป็นเพลงสุดท้ายกับในนามของ LAST IDOL อะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบเราร้องหรือเวลาอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบวิววิวใจหายไหม
วิวค่ะ
เออแค่พูดเนี่ยเรายังรู้สึกแทนเลยอ่ะ
เพราะว่าเราเพิ่งเราเพิ่งผ่านการโชว์ stage ที่แบบเป็น first stage มาค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนโชว์เสร็จก็คือทุกคนร้องไห้น้ำตาไหล
ใช่
ด้วยความที่แบบอิ่มเอมใจนะ เพราะเห็นหน้าแฟนคลับด้วย
เออเออเออ
แล้วมันมันเหมือนเป็นบ่ทเพลงที่เราตั้งใจที่จะมอบให้กับเขาจริง
ใช
ๆ มันเป็นความหมายที่เราตั้งใจสื่อมาก
แต่ แต่ว่าเนื้อหามันไม่ได้แบบเศร้าหรืออะไรมันเป็นแบบให้กำลังใจมันเป็นในทางบวกมากกว่าที่ฟังเมื่อไหร่ก็เออนึกถึงแบบช่วงเวลาที่เรามีให้กันเนาะนี่กระแสจากแฟนๆในโซเชียลก็บอกว่าน่ารักแบบทุกคนก็แบบ
ใช่
รักตอบมาเหมือนกันนะดีใจที่ได้รู้จักทุกคนรักเหมือนกันอะไรเงี้ยความหมายดีแล้วบอกว่าเป็นกำลังใจให้กันเสมอด้วยปล่อย
ใช่แฟนๆเข้ามาให้กำลังใจเยอะมากเลยนะฮะเต็มเลย
เอ็มวีออกมา บอก ปล่อย เอ็ม วี ออกมาแล้วทั้งสองตัวใช่ไหมคะ
ออกมาตัวหนึ่งค่ะ
เออ เป็นยังไงบ้างกระแสจากแฟน
ๆเป็นยังไงคะ
อืม บอกเลยว่าแบบว่าดีมากค่ะเพราะว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้ดูเนี่ยก็คือซึ่งเป็นเมื่อวานเมื่อวานก่อนเองค่ะก็เป็นครั้งแรก
ๆค่ะ วันเสาร์เนาะ
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกที่พวกเราเนี่ยได้ได้ดูร่วมกันบอกเลยว่าตื่นเต้นมากแล้วแบบว่าแต่ละท่อนนะคะก็จะมีแต่ละท่อนที่ทุกคนร้องเนี่ยก็จะมีหน้าของคนที่ร้องนะคะซึ่ง
อ่า
ใน เอ็ม วี เนี่ยก็จะมีช่วงเวลาที่เราได้แข่งขันในรายการด้วยบอกเลยว่าพอดูแล้วเนี่ยคิดถึงแล้วก็แบบประทับใจมากๆเลยค่ะ
อืม คือประมวลภาพตั้งแต่แบบ day one ของพวกเราเลยใช่ไหมคะเออ่เหมือนกับว่าแบบเป็นประมวลเส้นทางของพวกเรา
ใช
LAST IDOL ทั้งหมดนะ
ใช่ค่ะ
เอออ่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจะไม่ได้ดูแค่เฉพาะใน เอ็ม วี อีกต่อไปแต่วันนี้เราจะมีโชว์สดๆจากสาวๆที่มาซ้อมมาเตรียมตัวกันตั้งแต่ตีห้านะคะเออมาเตรียมจะมอบความสดใสให้กับแฟนๆทุกคนที่รอชมกันตั้งแต่ตอนก่อนเข้ารายการจริงๆเหมือนกันเนาะตั้งใจกันขนาดไหนคะ
โอ้โห
โอ้โห
บอกเลยว่าเกินร้อยค่ะ
เกินร้อยเลยค่ะล้านเปอร์เซ็นต์
ใช่เกินล้านเลยค่ะ
เออแล้วก็วันนี้ชุดแบบคอนเซปต์อะไรก็แบบน่ารักเป็นชุดประมาณไหนยังไงคะชุดคอนเซปต์เรา
ชุดเป็นชุดประมาณไหนคะ
มันจะเป็นออกแนวเท่ๆนิดนึงค่ะแบบว่าอ่ามีการเล่นสีก็คือสีน้ำตาลกับสีฟ้าใช่ไหมคะแล้วก็นี่มันจะทุกคนเคยดู
อ่า
Attack on Titan กันไหมคะ
อ่าอ่าเหมือนยูนิฟอร์มนิด
หน่วยสำรวจเองค่ะ
อ๋
นึงอะไรอย่างเงี้ยเป็น
ใช่
อดูเป็นหน่วย
เราจะไปล่า
ยูนิฟอร์มนิด
สำรวจ
ไททันกัน
เอออ่ะ
เราจะไปล่าหัวใจทุกคนค่ะ
เออ
พร้อมหรือยังคะจะให้สาวๆเขาล่าหัวใจพวกคุณเออเอาละค่ะเดี๋ยวให้สาวๆไปเตรียมตัวแล้วก็ไปพบโชว์สดๆจากสาวๆ LAST IDOL กันเลยค่ะ
ครั้งที่แล้วค่อยเริ่มเข้าใจ และทุกๆครั้งที่ได้ลองแพ้ก็เก่งขึ้นใช่ไหม ที่เคยยากไป ตอนนี้ง่ายขึ้นแล้วว่าไหมเธอ ไม่ไหวไม่ไหวเริ่มใหม่อีกแล้วชนะสักครั้งทำไมมันยากจัง นี่ควรจะเลิกเล่นดีกว่ามั้ง ฉันแพ้ซ้ำๆเธอเบื่อบ้างไหม แล้วท้อแท้ไหมที่เหนื่อยเป็นเพื่อนกัน มันแปลว่าฉันไม่เก่งใช่ไหมเธอ ก็เหมือนทุกครั้งที่แพ้แล้วค่อยเริ่มเข้าใจ และทุกๆครั้งที่ได้ลองแพ้ก็เก่งขึ้นใช่ไหม ที่เคยยากไป ตอนนี้ง่ายขึ้นแล้วว่าไหมเธอ นี่เกมสุดท้ายใครบอกโอ้ยมันไม่มีหรอกแค่ลองแพ้ดูก่อนค่อยรู้วิธีได้ไปต่อ จบเกมนี้ แค่รอเริ่มเกมใหม่ก็เท่านั้น จบเกมสุดท้ายท้ายสุด มันไม่มีจริงให้ชนะทุกสิ่ง วันพรุ่งนี้ยังต้องมีเรื่องราวใหม่ ให้เรียนรู้ ให้เรียนรู้ ให้ลองสู้กันไปเอานะแค่ได้แข่งขัน ถ้าหากเกมนี้มันจบเราจะพบกันใหม่ แต่ก็ไม่รู้เมื่อไรก็แค่รู้ว่าใจจะหวนคืนมา เป็นคำท้า เป็นคำท้าและเป็นเหมือนสัญญาว่าเราจะเข้าสู่เกมนี้อีกครั้งหนึ่ง เล่นเกมด้วยกันเหมือนในวันนั้นอีกครั้งหนึ่ง
น่ารักมากๆ last game เกมสุดท้ายไม่มีจริงใช่ อันนี้ก็คือถ้าเป็นสำนวนไทยก็คือชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปนะ <laughs> ยังไงก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะ แล้วก็เชื่อว่าน้องๆจะต้องมีเส้นทางเป็นของตัวเองที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรชัดเจนขึ้น ก็อยากจะให้แฟนๆติดตามน้องๆกันต่อไปเนาะว่าจะไปในเส้นทางไหนอะไรยังไงกันบ้างเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเลยฝากสองเพลงสุดท้ายนี้กันก่อน
อ่ะน่ารักสดใสกันแบบนี้นะฮะขอบคุณน้องๆทั้งเจ็ดท่านมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ฝากแฟนๆให้ติดตามเส้นทางต่อๆไปของน้องๆกันด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ครอบครัวบันเทิงออนไลน์หมดเวลาแล้วลากันไปพร้อมกับน้องๆเลยนะคะ กับความสดใสของน้องๆเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำยังไงสอนท่าพี่หน่อย
นี่ค่ะ ตัว L
L L L โอเค